สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดียามแลงๆเด้อครับผม บ่าวต้นกระสาดเปิมเนาะครับผมมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องเข้าสวนไผ่ครับผม นะโอ้ย แปลนปิลินครับผม
น้ำเต็มร่องเลย
ครับผม
เห็นว่าเพิ่นกำลังเริ่มขึ้นมาใหม่ เพิ่นกำลังได้น้ำ
พูเหลือทางหุ่นเด้อครับผมเหลืออีกแถวสองแถวครับผม
นี่ครับ
สองบ่าวเคลียร์พื้นที่แล้วก็สิเอา เฟืองมากบหรือว่าเอาแกบมากบเนาะ
แม่นครับ
ครับแล้วก็เอาใส่ เอาฝุ่นใส่ครับผม
ใส่ปุ๋ยใส่ครับ
ครับ ต้นบากก็งามในบ้านที่ได้น้ำแล้วครับผมได้แสงแดดแล้ว
นี่ไหม น้ำร่องกลางมันนี่เปียกเบิดนะ
น้ำนองกลางนี่บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นว่าสิเอาบักแตงมา
แม่นครับ
ปลูกครับผม
บ่ต้องเฮ็ดคากไงเฮ็ดคาก
บ่ต้องเฮ็ดข้างยากเลยครับผม
เพราะว่ามีกอไผ่ครับผูกเสือกเสน่ห์เพิ่นไต่ขึ้นเรื่อยๆครับผม
แม่นครับผมแต่ว่าเขาก็ควบคุมยอดเพิ่นเอาเนาะ
แม่นครับ
บ่ให้เพิ่นขึ้นไป อัน น้ำอีหยังเกาะน้ำต้นไผ่ครับผม
แม่น
ครับ พาดน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมร่องเลย
จั่งซี้ละ
เป็นเอากบมาปล่อยเนาะ
<laughs> เข้าท่าดิ
<laughs> แม่นล้อมให้แยงครับผมเป็นน้ำเที่ยวเลยบัด
น้ำมาหนองสิเพิ่นก็สิซึมซึมเข้าไปเปียกเบิดนี่ นี่ก็เปียกเบิด
ครับมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งบรรยากาศยามแลงครับผม พูนปลาไผ่ครับผมโอ้ยงามแฮงได้เบาอยู่ในกล่อง
ลงแล้วก็งามแฮง
แม่นครับผม ครับ
พูดเนาะขึ้นมาใหม่ฝุ่นนอกฝุ่นก็แม่
ไป ย่างไปเรื่อยๆครับผม หลังจากเมื่อเช้านี้สองบ่าวซื้อปลามาปล่อยครับผม ตอนบ่ายก็เข้าสวน กอไผ่ครับ
ครับ
ครับเฮ็ดไปเรื่อยเนาะ
เดี๋ยวมาปลูกน้ำรองกลางสิครับ
ครับแล้วก็ปลูกเสือกเนาะ
เสือกให้เพิ่นไต่มันน้ำเสือก
แม่นครับผม
คือจังเราเห็นอยู่น้ำพ่นอยู่น้ำสวนครับผม
ครับ
สิต้องหาลักไม้ไผ่ครับมาสักเพื่อสิขึงเสือกให้เพิ่นไต่ขึ้นครับ
โอ้ประโยชน์หลายอย่างเนาะ
อันนี้ บ่ต้องเลยครับมีกอไผ่แล้ว
บ้านนี้แสงแดดกับ เข้าดีเด้อครับผมโปร่งใสเลย
แม่น
ร่มๆจักหน่อยเนาะพืชเพิ่นก็มัก
แม่นนี่ครับเพิ่นกำลังเริ่มเขียวขึ้นมาเนี่ย
ครับ
บ่หันนี่เหลืองครับผม เพราะว่าบ่ได้รดน้ำเพิ่นเนาะ
ครับ
ต่อ
ต้นบากก็งามครับผม
บัวแล้วเพราะว่าน้ำเพิ่นมาน้ำหนองนี่ก็ได้กินน้ำไปน้ำครับ
ครับ เริ่มที่แท่งนอแล้วครับผม
อุ้ยนอมุกเนี่ย
รอบนี้นอมุกครับผม
นี่ครับ เป็นได้แข็งแสบเลย
<laughs> อย่าเพิ่ง ต้นนี้ยังได้สองลำอยู่ครับผม
เนี่ยตรงจงครับนอเนี่ยก็ตรงจงให้เพิ่นขึ้น
แม่นครับผม
ในจักสามน้ำนั่นก็ออกนอกันตอน
พายางเรื่อยๆครับผม
ตัวนี้เอาไว้หาเล่นบ่
บางอันก็จง3จง4จง5ครับผม
แม่นครับแล้วแต่กอครับผม
แม่นครับถ้า หน่อใดเพิ่นออกมาเราก็จงไว้หน่อใดงามๆเนาะ
คืออย่างตัวนี้ก็มีสองลำครับก็เลยต้องจงไว้ ก็บ่ได้ก็เลยบ่ต้องตัดเนาะ
ครับ โอ้ยงามแห้งแปลนปิลิ้นเลยครับ หาแนวมาปลูกแซมใส่ครับซ้ำเพิ่นบ่ได้ จอดกันครับ นี่ก็เกิดที่กันนี่ นี่นอครับ
เกือบหม้อใครอยู่มาหดน้ำท่านเนาะ
แม่นครับ
มันขึ้นมาเพิ่นก็ยังเขียวอยู่แต่กี้เพิ่นแห้งลงแห้งลง
ปั่นแต่งแล้วเราไปไว้ใส่บัดบ่
นี่ดิเอาไว้หม่องนี้ครับ เอาไว้ไถปัวมาจอครับผม
แม่น เอาเสื้อให้ปวกมาใส่เนาะ
ขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ขึ้นไม่หลายเด้นี่
นี่ครับ บรรยากาศน้ำทงน้ำทาเด้อครับผม
โอ้โหนี่ น้ำเปียกดีแห้งขนาด ซึมดีแห้ง
พื้นที่ว่างนี่สองเบา สิปั้นคู่ขึ้นปลูก ผักสาบครับผมผักสาบรอบก้อนนี่น้ำมันท่วมครับผม
เหลืออยู่สองต้นครับ
ครับ
ต้นนี้ก็เกิดแหนงเกิดนอ
ออกหน่อแล้วครับผม นี่ ต้นบากก็งามงามเนาะ
นี่ที่เราเริ่มแตกจริง
ตัวนี้ใส่เสื้อเห็ดละโงกแดงเห็ดผึ้งแดงครับผม
นี่ครับ
ปีนี้ก็สิเอามาใส่อีกเนาะ
นี่เพราะว่าสองมาหาให้เองก็เอาเสือสดมาใส่เลยครับ
แม่นครับ
เสือสดนี่สีดี สีดีกันครับคือจังไงเสือที่เขามาครับผม
ครับ บรรยากาศ ตะเวนกำลังรับขอบฟ้าครับผม เฮ็ดเวียกจนหอดค่ำ <laughs> เบิ่งมือครับผม <laughs> แตกเบิดครับผม
นึกว่า จับมีดหลายจนแตก
บ่ได้ใส่ถุงมือครับผมบ่ถนัดครับมันลื่นครับ
ก็ได้คั่วออกแล้วเอาน้ำมาใส่เนาะ
โอ้ยบรรยากาศงามแห้งเปล่า
เปียกดีเบิดชุ่มชื้นแห้งครับ
โอ้ยงาม <laughs>
ลำเพิ่นนี่ใส่ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับนี่
สิพาย่างเบิ่งทุกแถวเลยครับผม บางเทื่อบ่าวพุ่งกับบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งทุกแถวครับผม
คือจังช่วงว่าหันบ่ได้รดน้ำเพิ่นน่ะนอเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นแห้งโอ้ยตายหลายหลายครับผม
ครับ เฮาปลูกจักก่อนี่บ่าว
200กว่ากอครับผม
เกือบ300เนาะ
แม่นครับ ส่วนสองแถวฝั่งสุดท้ายจะเป็น
เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับผม
บงหวาน แม่นนอกินนอสดครับผม
ครับกินนอสดครับบ่ต้องต้มเลย
ตำก็ได้ย่ำก็ได้ครับผม
ครับ ตอนนี้ผักค่อนแค้นครับผมเอามาปลูกในป่า ไผ่แต่ติดบ่กี่ต้นครับผม
เห็นอยู่แต่ต้น เห็นอยู่สี่ต้น
ครับก็ยังดีเดี๋ยวเราค่อยขยายครับ
อุ้ยเดี๋ยวเพิ่นแพร่เด้เพิ่นไปน้ำหัก
แม่นครับ
หากเพิ่นไปหอดใจเพิ่นก็จะขึ้นมา เริ่มเขียวแล้ว นี่เห็นไหมเริ่มเขียวแล้วครับ
ย้อนแสงจังหน่อยเด้อครับผม โอ้งามแห้งคุณนะครับแนมไป
ไปเพิ่นก็เริ่มเขียวแล้วเดี๋ยวจักหน่อยจะให้ปุ๋ยครับผม
ครับ
เป็นปุ๋ยยูเรีย
ครับ
นี่ครับกับฝุ่น
กับฝุ่นกับปุ๋ยคอกครับผมส่วนนั้นบ่าวพุ่งกับจี กับบ่าวต้นกับสิตัดหญ้าครับผมแล้วก็ไผ่แล้วก็สิ
แล้วก็ไผ่แล้วก็สิลงต่อทางฝุ่นเลยครับ
ก็ได้พักครับ แม่นครับ
นี่งามหมดแต่ว่า มีสองลำตัวนี้ตรงของตรงลำ
โอ้ย ต้องจงรับนี่ไว้ครับผม
เพราะว่าเพิ่นได้สามลำ
คุณนะหน่อบักใหญ่หนึ่งครับผมหน่องามหน่อมุกครับ
นอใหญ่นออวบ
หน่อไม้ไผ่หวานครับผมระยะห่างจักเมตรเบา
สองบาปูนี่2 เมตรครับผม
ว่ามัน 2 เมตร 50บ่เบา
กว้างสอง เมตรเอ้ยกว้าง2 เมตร 50แต่ในแถวนี่2 เมตร เมตรในแถว2 เมตร
ครับแม่นอยู่ครับ
แต่ว่า แถวเพิ่นนี่2 เมตร 50ครับผม
ไปอีกแถวไหมครับผม
ที่ <laughs> ขึ้นมาอีกแล้ว
เอาขึ้นมาอีกเหรอ
ขึ้นมาอีกแล้วนี่
เอาซับออกในบ้านนี่ พักได้บ่
หักเลยเนาะ
บ่ เพิ่นสิย่างต่อเพิ่นเฮาต้อง
แม่น
เอามีดมาซับเอา
เดี๋ยวจะเอามีดมาสับเอาครับ
ครับพุ่นน่ะ สามหนอครับผม
ขึ้นมาอีกเสย
มุกมุกงามๆเลยครับผม เอาเปล่ามาอยู่ซื่อนี่ให้พี่น้องเห็นนะ เออ งามแห้งเนาะ พุ่นน่ะ
งามแห้ง นอนนี่ก็ขึ้นมาใหม่เป็นนอนนั่งดินนะครับนี่
ครับ พุ่นน่ะ ปาด สุดยอดเนาะ
งาม
อ่ะถ้าย่างอีกลองไหมครับผม ปักท่านมาพุ่มก็เริ่มงามแล้วครับเริ่มแตกดอกแล้วครับ โอ้ยเบิดลงเหมือนเด้อครับผมปุ่นปลายางหน้าครับผม เดี๋ยวแล้ว ปลาไผ่กับสีต่อปลายางหน้าเลยครับผม
ตัดหญ้าออกเห็นแนมไปแบบอุ้ยขัดตัดหญ้าแล้วแนมงามๆครับผม
ครับ นั่นเป็นกองฝุ่นกองปุ๋ยเด้อครับผม
อันนี้ฝุ่นครับช่วงหันฝนตกน้ำท่วมนี่ครับผม
ครับ
เอาออกบ่ทัน ตัวนี้ว่าจะไปล่ำเนี่ยหมูก็จ่อเนาะ
หนูจ่อ
หมูจ่อ
ครับ
แต่ก็จะขึ้นเป็นล่ำมีดอกนี่ อันนี้ก็สามมันก็สามอันนี้ก็สิได้สามแล้ว
แม่น
แปลว่าน้ำหยดบ่เปียกพื้นที่ละจนหง
แนมไปแปลนหูแปลนตาดีเนาะ
แต่ว่าเห็นเพิ่นน่ะแบบที่เพิ่นตกนี่เพิ่นก็สิเอาหางหยังมามัดขึ้นนำกันสิเลย
แม่นครับผมบ่าวพุ่มกับบ่าวต้นสิหา เสือกมามัดอยู่ครับ
นี่ครับเพราะว่าเห็นเพิ่นน่ะเอามามัดใส่กันสิเป็นจุ่มขึ้นครับผม
ครับ
ตัวนี้คือกันมัดใส่กัน
ฝากกดไลค์กดแชร์สองบ่าวน้ำเด้อครับผมผู้ใดเข้ามา รับชมสองบ่าวในเกษตรพอเพียงครับผม
ไหนมาเพิ่นให้
ตอนนี้แห้งครับ
ส่งหันบริหดน้ำเลยครับ
แม่น
แหนงเพิ่นก็ใหญ่ๆเนาะ
ครับ
รับรองบ่ทนจะหักแหนงล่ะ <laughs> เพิ่นได้เอานอแล้วแหนงสิขึ้นเรื่อยนี่แหนง มันเคยสับนอไปแล้วครับแหนงเพิ่นขึ้นมาอันนี้แหนงเพิ่น
อ๋อห้าก็เอาออกเนาะ
นี่
เดี๋ยวค่อยเอาออกครับผม
ตัวนี้ไข่อยู่
หลอดอยู่
ให้น้ำไหนก็รอดแล้วเขียวขึ้นมาแล้ว นึกว่าสิบ่
สมบัติก็ใส่ฝุ่นแล้วครับผม
ยัง
ครับ
ใส่หอดแถวนี่มั้งคุณ อีกสี่หาแถวยังบ่ทันใส่ครับผม หาอย่างนี้มาจอนี่มาจออีกเนาะ
แม่นหาเข็มมาจ่อครับผมน้ำมันจึงสิออกแห้ง
มัน
นี่ก็ขึ้นลำใหม่เหรอครับยาวเหรอ เริ่มยาวแล้ว
นี่กอนี่มันแต่ละไม้เบิดเลยนี่
แม่นครับ
สี่ลำครับลำไม้เบิดเลย
พี่น้องสิเห็นทุกส่วนมีกกบากเด้อครับผม สองบ่าว ปลูกไว้เก็บเห็ดครับ
นั่นฮะ บ่ได้ออกจากลำเล่นมัน
ฮะ
ก่อนเดี๋ยวออก
เอาออกอยู่ได้บ่มีบางไง
นี่คืองามแท้ ตรงงามแม่ง
<laughs> บรรยากาศทงบรรยากาศท่า
ตัวบากเพิ่นขึ้น
มันกำลังงามครับผม
ตัวบากเพิ่นขึ้นงามขึ้นมากำลังงาม
ที่สองบาวสุดซ้ำนี่เด้อครับผม ครับ
นี่ครับคือแค่นี้ครับ
ครับ ไปอีก
แต่กันยาวลงไปพูนครับ
ตอนนึง
ขึ้นมาอีกแล้วเนาะ
อันนี้ใส่ประโยชน์ได้เด้ครับผมนี่
นี่ครับเอาไปให้ข้ามแตงกันเลยครับแต่ปลูกอยู่โพ้นอยู่เทิงเนาะ
ครับ บาวพุ่มซอน้ำครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบาวพุ่มได้ เอากาไว้ครับผม
เฮ็ดด้านไม่กวดก็ได้
ครับ ได้ประมาณเกือบ100กว่าต้นมั้งครับยิน บาวพุ่ม
แม่นบ่
แม่นครับผม
โอ้ จะไปขยายมันได้อีกเนาะนี่
นี่ครับ
<laughs> ขยายต่อมาทางใต้
แม่นครับผม ตัดออกนะครับผมก็เลย ทางใต้เพิ่นมีหากก็เก็บไว้ครับผม
เห็นว่าบ่เปียกจังซี่นี่ เหมือนที่ล่ะ ทางใต้เพิ่นซุ้มๆครับ
ครับ เหลืออีก2แถวครับผม
อ๋อนี่ทอดหมองนี้มันวะ
แม่นครับผม
ไปทางบ่ทันแล้วเหลือแถวพุ่น
ครับพอดีคำก่อนครับผม
ยามเช้าก็ไปเอาปลา
<laughs> ยามบ่ายกับเข้าสวนครับผม
ตัวนี้อีหยัง
ตอนนี้ว่าผมเอามาซ้ำไว้เอาตัวที่มีหากมาซ้ำไว้ครับผม
อ๋อ อ๋อ
ครับ ว่ากอไผ่มันปลูกบ่ยากครับผมว่าแต่มีหากกระปักลงมันก็ติดแล้ว
แม่น
นั่น
นี่ว่าเจ้าอันที่ไว้
แม่นครับ นี่คือบ่าวพุ่ม เอาตัวมีหากไว้ครับผม นะ
อ๋อนี่ห่างเพิ่นสิ
แม่นกระแสน้ำไว้ครับผมมื้ออื่นจังสิเอา
อ๋อนี่บ่เพิ่นอยู่น้ำตาเพิ่นนี่บ่ออกมา
ลงครับ แม่นครับจักหน่อยเพิ่นก็
ห่างเดิน
ออกยอดน้ำตานี่ครับผม
นี่บ่
แม่นครับ
นี่คน
ผู้ใดอยากได้ต้นกล้าก็ติดต่อสองบ่าวมาได้เด้อครับผม ต้นกอไผ่นี่ต้มน้ำเดียวก็คือกินได้เลยครับผม
ครับพี่น้องผู้ใดอันนี้ก็ สองบ่าวขึ้นล่องนะครับแกงเลย
ครับ
บ่ขมบ่เฟือนครับผม
มาบ่าวต้นมาฟังพี่
หวาน
ย้อนแสงครับผม
ก็คือจังหวะแหละครับไผ่บงหวาน
ครับ
หวานดีๆครับผมเอาไปแกงได้เลยแบบบ่ต้องต้มน้ำออกครับ
ครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะมาอัปเดต สวนกอไผ่ให้พี่น้องเบิ่งครับผมให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิ่งนำกันครับ
แม่นครับ
หลังจากแต่งกอไผ่แล้วก็แปนหูแปนตาครับ
แม่นครับ
นะ
เหลือจะใส่ปุ๋ยแล้วมันครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นขอลาไปก่อนครับผมจังพอกันมื้อหน้าว่าสองบ่าวสิพาเฮ็ดหยังเนาะมื้ออื่นครับผม
แม่น
ครับ
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ